ภาคที่ 5 หน้าที่ 29 โกกะสุนัขะลุตกะวัตถุ วุตตกัมมะในวุจเต วุจเต อาริบทกัมมะวาจก มยาอนะพิตกตาในวุจเต สถาสิกตาในกเถสิกเถสิอายิบทกตุวาจก โยอัปปทุตสะนรสะทุสติสรูปะในอิติ อิติสัพอาทยถะในอิมังธรรมเทสนัง อิมังวิสนะของธรรมเทสนังธรรมเทสนังอวุตกรรมะในกเถสิเชตวเนวิสยาธาระในวิหรันโตวิหรันโตอภันตรกิริยาของสถานามศัพท์สัญญาโชตกะเข้ากับโกกังโกกังวิสนะของสุนัขะลุทกัง สุนัขะลุทกังอวุตกรรมะในอารัพะอารัพะสมานกาลกิริยาในกเถสิ กิรศัพท์อนุสวนถะ โสวิสนะของลุทโกลุทโกสิกตาในปักกามิปักกามิอาหิบทกัตตุวาจกเอกทิวสังกาละสตมีในปักกามิ ปุพพันหะสมยีกาละสตมีในคัจฉันโตทนุงอวุตกรรมะในอาทายะ อาทายะปุพพกาลกิริยาในคัจฉันโตสุนัขะปริวุโตวิเสนะของลุทโกอรัญญังสัมปาปุนยกรรมะในคัจฉันโตคัจฉันโตอภันตรกิริยาของลุทโกอันตรามัคเค อาทาระในทิสวาเอกังก็ดีปินดะจาริกังก็ดีวิสนะของภิกขุงภิกขุงอวุตกรรมะในทิสวาปินดายะสัมปทานะในจรันตังจรันตังวิสนะของภิกขุงทิสวาปุพพกาลกิริยาในกุจชิตวากุจชิตวาปุพพกาลกิริยาในจินเตนโตกาละกันนิ วุตกรรมะในทิโถ ทิโถกิตบทกัมมวาจกเม อนะพิจกตาในทิโถ อัจฉะกาละสตมีในลภิสามิอหังสิกตาในลภิสามิลภิสามิอายิบทกตุวาจกกินจิอวุตกรรมะในลภิสามินาสัพปริเสทะในลภิสามิอิติสัพอาการะในจินเตนโตจินเตนโตอภันตรกริยาของลุทโก ปิสัพอเปกถะเท่ากับเถโรเถโรสิกตาในปายาสิปายาสิอายิบทกตุวาจกคาเมอาทาระในจริตวาบินดายะสัมปทานะในจริตวาจริตวาปุพพกาลกริยาในปายาสิกตะภัตตกิโจวิสนะของเถโร ปุณศัพท์กิริยาวิสนะในปายาสิวิหารังสัมปาปุนิยกัมมะในปายาสิ ปีศัพท์อเปกถะเข้ากับอิตโรอิตโรวิสนะของลุทธโกลุทธโกเสกตาในวิสัชเชสิวิสัชเชสิอายิบทกัตตุวาจกอรัญเยอาธาระในวิจริตวาวิจริตวาปุพพการกิริยาในอลพิตวากินจิอวุตกัมมะในอลพิตวาอรพิตวาปุพพการกิริยาในปัจจาคัจฉันโต ปัจจาคัจฉันโตอภันตรกิริยาของลุตตโกปุณศัพท์กิริยาวิเศษณะในทิสวาเถรังอวุตกัมมะในทิสวาทิสวาปุพพการกิริยาในจินติตวา อัจฉะกาละสตมีในละพิงอหังเสียกตาในละพิงละพิงอหยบทกัตตุวาจก อิมังวิเศษณะของกาละกันนิงกาละกันนิงอวุตกัมมะในทิสวาทิสวาปุพพกาลกิริยาในคะโตอรัญญังสัมปาปุนิยกัมมะในคะโตคะโตวิเศษณะของอหังกินจิอวุตกัมมะในละพิงนสัพปฏิเสธะในละพิงอิทานิกาลสตมีในชาโตอายังวิเศษณะของกาละกันนิกาละกันนิเสกตาในชาโตชาโตกิตบทกัตตุวาจกเมสัมมทานะในอภิมุขโขปีศัพท์อเปกถะเข้ากับปุณะปุณศัพท์กิริยาวิเศษณะในชาโตอภิมุขโข วิกิติกตาในชาโตอหังเหตุกตาในขาทาเปสามิขาทาเปสามิอธิบทเหตุกตุวาจกสุนะเขหิตติยาการิตกมะในขาทาเปสามินังวิเศษณะของกาละกันนิงกาละกันนิงอวุตกมะในขาทาเปสามิ อิติสัพอาการะในจินเตตวาจินเตตวาปุพพกาลกริยาในทัตวาสัญญังอวุตกมะในทัตวาทัตวาปุพพกาลกริยาในวิสัชเชสิสุนเข อวุตกมะในวิสัชเชสิ เถโรสิกตาในยาจิยาจิอายิบทกัตตุวาจกอุปาสกะอาลปนะตวังสิกตาในกะริกะริอายิบทกัตตุวาจกมาสัพปฏิเสธะในกะริ เอวังสัพกิริยาวิสนะในกะริอิติสัพอาการะในยาจิโส วิสนะของลุทธโกลุทธโกสิกตาในอุยโยเชสิอุยโยเชสิอายิบทกัตตุวาจก อัจฉะกาละสตเมในอะลัตถัง อหังเสกตาในอลัตถังอลัตถังอายบทกัตตุวาจกตวะ ภาวาทิสัมมันทะในสัมมุขีภูตตา สัมมุขีภูตตาเหตุในอลัตถัง กินจิอวุตกรรมะในอลัตถัง นัสสัพปฏิเสธะในอลัตถังตวังเสกตาในอสิอสิอายบทกัตตุวาจกปีสะอเปกถะเข้ากับปุณะปุณสัพกิริยาวิเศษณะในอาคโตเมสัมปทานะในสัมมุขีขีดเข้าครึ่งศัพท์สัมมุขีภาวังสัมปาปุนิยกมะในอาคโตอาคโตวิกติกตาในอสิอหังเหตุกตาในขาทาเปสามิขาทาเปสามิอายบทเหตุกัตตุวาจก สุนัขเขหิตติยาการิตกมะในขาทาเปตสามิ ตังอวุตกมะในขาทาเปสามิอิติสัพอาการะในวัตวาวัตวาปุพพกาลกิริยาในอุโยเชสิสุนัขเข อวุตกมะในอุโยเชสิ เถโรสิกตาในนิสีทินิสีทิอายบทกัตตุวาจกเวเคนะตติยาวิเศษณะในอภิรุหิตวาเอกังวิเศษณะของรุกขังรุกขังสัมปาปุนิยกมะในอภิรุหิตวาอภิรุหิตวาปุพพกาลกิริยาในนิสีทิ ปุริสัพปมานีวิเศษณะของฐานีฐานีอาธาระในนิสีทิ สุนขาสิกตาในปริวารยิงสุปริวารยิงสุอายบทกัตตุวาจก รุกขังอวุตกรรมะในปริวารยิงสุโกโกสิกตาในวิชิวิชิอายบทกัตตุวาจกคันตวาปุพพกาลกิริยาในวัตวาโมโข สิกตาในนัตถินัตถิอายบทกัตตุวาจกรุกขังสัมปาปุนิยกรรมะในอภิรุหโตปีสับอเปกถะเข้ากับอภิรุหโตอภิรุหโตวิเศษณะของเตเตสัมปทานะในนัตถิอิติสัพอาการะในวัตวาวัตวาปุพพกาลกิริยาในวิชิ สระตุนเดนะกรณะในวิชิเถระสะสามีสัมมันทะในปาทะตะเลปาทะตะเลอาธาระในวิชิเถโรสิกตาในยาจิยาจิอายิบทกัตตุวาจกตวังสิกตาในกะโรหิกะโรหิอายิบทกัตตุวาจกมาสัพปฏิเสทะในกะโรหิเอวังสัพกิริยาวิสนะในกะโรหิอิติสัพอาการะในยาจิเอวสัพอวทารณะเข้ากับยาจิ อิตโรวิสนะของโกโก โกโกสิกตาในวิชิวิชิอายบทกัตตุวาจกตัสสะวิเศษณะของเถระสะเถระสะภาวาทิสัมมทะในยาจนังยาจนังอวุตกรรมะในอนาถยิตวาอนาถยิตวาปุพพกาลกริยาในวิชิ ปุณปุนังสัพกิริยาวิเศษณะในวิชิเอวสัพอวทรณะเข้ากับวิชิ เถโรเสกตาในโอลัมเพติโอลัมเพติอายบทกัตตุวาจกเอกสมิงวิเศษณะของปาทะตะเลปาทะตะเลลักษณะในวิชยมานีวิชยมานีลักษณะกิริยา โกเกนะอนะพิจกตาในวิชยมานี ตังวิเศษณะของปาทะตะลังปาทะตะลังอวุตกรรมะในอุขิปิตวาอุขิปิตวาปุพพกาลกริยาในโอลัมเพติ ทุติยังวิเศษณะของปาทะตะลังปาทะตะลังอวุตกรรมะในโอลัมเพติเถโรเสกตาในอุขิปติอุขิปติอธิบทกัตตุวาจกปีสัพอเปกถะเข้ากับตัสมิงตัสมิงวิเศษณะของทุติยปาทะตะเลทุติยปาทะตะเลลักษณะในวิชยมานีวิชยมานีลักษณะกิริยา โกเกนะอนะพิจกตาในวิชยมานี ตังวิเศษณะของทุติยปาทะตะลังทุติยปาทะตะลังอวุตกรรมะในอุขิปติ โส วิเศษณะของโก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 เสกตาในวิชิวิชิอายิบทกัตตุวาจกเอวังสัพปการถะอัสสะวิเศษณะของเถระสะเถระสะภาวาทิสัมมทะในยาจนังยาจนังอวุตกรรมะในอนาถยิตวาอนาถยิตวาปุพพการกริยาในวิชิปีสัพอเปกถะเข้ากับทเวทเววิเศษณะของปาทะ ตลานิปาทะตลานิอวุตกรรมะในวิชิเอวสัพอวทรณะเข้ากับวิชิ